สวัสดีจ้านักเรียน วันนี้นะครับ เราจะมาศึกษาให้ละเอียดและถ่องแท้เกี่ยวกับรีเลย์กันนะครับ ตัวรีเลย์เนี่ยมันสำคัญมากในวงจร อย่างที่เธอดูไปในคลิปที่แล้วนักเรียนดูไปแล้วว่ารีเลย์เนี่ย มันมีหน้าที่หลักๆ คือไม่ให้ตัวสวิตช์ควบคุมนี้ไหม้ เมื่อเวลาที่เราเปิดวงจรเอามือกดปิดกดเปิดสวิตช์เนี่ย มันจะเกิดการ arc บริเวณเนี้ย เพราะว่าโหลดมันกินกระแสครูอธิบายให้ดูในคลิปแล้วนะครับคลิปแรกๆ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเจาะลึกเลยว่า โครงสร้างหน้าตาของรีเลย์ในการทำงานหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ รีเลย์ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ตัวอย่างก็จะมีการวัดรีเลย์ในภาคปฏิบัตินะครับ แต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นน่ะเธอต้องมาเข้าใจโครงสร้างมันตรงนี้ก่อน เอ๊ะทำไมอาจารย์สุขสันต์ต้องมาจีจ๋าเรื่องวิชาการทฤษฎีนี่ไม่ใช่วิชาการครับเป็นความรู้ หนังสือไม่ได้เขียนบอกครับ นักวิชาการบางครั้งนี่ก็เอาจากประสบการณ์ตัวเองมาเขียนเรียกว่าวิชาการวิชาการ แต่ครูสุขสันต์น่ะทำงานแล้วเอามาพูดมาคุยมาบอก มันได้จากการทำงานและสร้างเป็นตำรับตำราขึ้นมาใช้งานได้จริง ดูจากวงจรไฟฟ้าจากการทำงานทางด้านไฟฟ้า เพราะนั้นครูสุขสันต์ไม่ได้เองหนังสือไม่ได้เองตำราเองคู่มือซ่อมรถครับแล้วก็เอามาปรับประยุกต์แล้วมาอธิบายให้พวกเราฟัง วงจรที่เธอเรียนพื้นฐานไปแล้วหลักการไล่วงจรอย่างที่เธอบอกนะครับ ไฟมีสัญลักษณ์ต้องจำสัญลักษณ์นะเพราะว่าของจริงมันเอามาวางเขียนไม่ได้ลำบากเขาเลยเขียนเป็นสัญลักษณ์เดี๋ยวนักเรียนจะค่อยๆซึมเรื่องสัญลักษณ์เข้าไปหน้าตาตัวนี้คือรีเลย์ครับรีเลย์ มันเอามาทำหน้าที่ป้องกันสวิตช์ไหม้เท่านั้นเหตุผลรู้ไปแล้ว เรามาดูโครงสร้างภายในของรีเลย์นะครับรีเลย์มี มากมายหลายขานะครับบางคนบอกว่า อาจารย์รีเลย์ขามันเยอะแยะเราจะไปดูยังไงนะครับ ตัวขาของรีเลย์นั้นนะครับมันมีมากมายหลายชนิดมากนะครับหลายเนี่ยหน้า contact แบบนี้ก็มีเนี่ยนะครับเยอะไปหมดเลยเห็นไหมฮะหรือจะเอาแบบรีเลย์สองหน้า contact นี้ก็มี เนี่ย นะครับเนี่ยตัวรีเลย์เนี่ย กูปรับสีปั๊บหนึ่งปึก เห็นได้ชัดเจน รีเลย์แบบนี้ก็มีนะครับในยานยนต์เราไม่ค่อยมีหน้าหลายๆหน้า contact แบบนี้มันน้อยนะพวกงานทางอิเล็กทรอนิกส์ขอนั่นไป มันก็แค่เพิ่มหน้า contact ขึ้นมาเอาออกไป จะเห็นในยานยนต์เรามีอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่าไปนับขามันครับขาคือ output ให้นับโครงสร้างมันว่ามันทำงานยังไงเรามาดูนะครับ ถ้าเป็นรีเลย์บางครั้ง5ขาเนี่ย ขา output มันเหมือนกันก็มีขาออกมาเยอะแยะแต่ว่าลักษณะโครงสร้างทางกายภาพมันเป็นยังไง เดี๋ยวครูเอารีเลย์ตัวนี้ออกก่อนนะครับมันเป็นรีเลย์ normal open ยาว NO ง่ายๆเอา NO NO นะครับ เดี๋ยวอันนี้ชิดไปก่อนเรามาเอารีเลย์ตัวนี้เริ่มขยายมาอธิบายโครงสร้างมันก่อน รีเลย์ประกอบไปด้วย2ส่วนใหญ่ๆครับ ส่วนแรก ขดลวดครับ ส่วนที่2 contact ครับ contact มันทำหน้าที่เป็นสวิตช์เลยแหละ แต่มันจะทำงานได้ต้องขดลวดเกิดสนามแม่เหล็กหลักการง่ายๆครับ ขดลวดพันรอบแกนเหล็กเป็นแม่เหล็กอะเหล็กไฟฟ้าเอาไฟบวกป้อนด้านนี้ ไฟลบต้องป้อนด้านนี้ นะครับ ถ้าเอาไฟ ลบป้อนด้านนี้ นะครับ ไฟบวกต้องป้อนด้านนี้ นอกเหนือจากรีเลย์ที่มันบังคับขั้วไว้ครับป้อนบวกลบแล้วมันไม่ดูดแค่นั้นครับแต่โดยส่วนมากรีเลย์ชนิดนี้นะหาได้มีไหมมีแต่น้อยนะครับเป็นพวกของยุโรปหรือจะหาตัวอย่างมาให้ดูว่ารีเลย์มันบังคับขั้วอยู่ว่าป้อนบวกเท่านั้นป้อนลบเท่านั้นถ้าป้อนไม่ตามกำหนด มันก็ไม่ดูดให้ก็แค่นั้น หลักการของรีเลย์ง่ายๆครับนักเรียน มันมีภาคตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับอาจจะหน้าตาเปลี่ยนไปเป็นรูปขดๆแล้วมีขีดมันก็ต้องประกอบไปด้วยคอยกับ contact ให้มองเป็นสองส่วนอย่าไปลายตาให้มองส่วนควบคุมก่อนคอยตัวนี้ มันทำหน้าที่ เมื่อป้อนไฟเข้าไปแล้วหน้าที่มันคือทำให้ contact เคลื่อนไปเคลื่อนที่มาดูดลงตัวเนี้ย ให้มันดูดลงตามแรงแม่เหล็กเมื่อปล่อยไฟ เข้าไปนะครับปืดป้อนไฟปั๊บดูดลงเลยหน้า contact ดูดลง นะครับ แต่ถ้าเมื่อไม่ป้อนไฟมันก็ดีดขึ้นไป รีเลย์แบบนี้เขาเรียกว่านะครับหน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยเอาคำของอาจารย์หอมจันแก้วกาสีมาใช้ บอกรีเลย์หน้าไหว้หลังหลอกหน้าไหว้หลังหลอกยังไง ไอชนิดรีเลย์หน้าไหว้หลังหลอกเป็นรีเลย์ชนิดมีทั้ง NC และ NO ในตัวเดียวกันครับหน้าไหว้หลังหลอก ที่เขาบอกว่าหน้าไหว้หลังหลอกก็คือตัวนี้เป็นขั้ว C หรือขั้วคอมขั้ว C ขั้ว C ขั้ว C จำไว้นะครับตัวนี้เป็น NC ตัวนี้เป็น NO นะครับ NO NC NO NC ขั้วคอยปล่อยไปแล้วนะฮะขั้วคอย ขั้วนี้คือขั้ว C ขั้ว C จะต่อกับ NC ตลอด นะครับ ขั้ว C ต่อกับ NC ตลอดนะครับส่วน ขั้ว NO จะต้องป้อนไฟ C มันถึงจะมาต่อกับ NO นะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดเดี๋ยวจะรู้คำว่า C NC NO มี3ขั้วครับ contact ครับมีขั้ว C ขั้ว NC และ NO กูจะไม่แปลเป็นไทยนะปกติเปิดโอ้โหมันยุ่งยากมันงง ทับศัพท์ไปเลยครับอย่าหาว่าเรามาเป็นฝรั่งเลย ขนาดเรียกมอเตอร์ไซค์ยังเรียกจักรยานยนต์อย่างเงี้ยโอ้โหใครจะมาเรียกจักรยานยนต์เรียกแต่มอไซค์นะครับ เหยียบเบรก เหยียบห้ามล้อเราก็ไม่เรียกอยู่ดีมันเรียกยากเรียกเบรกง่ายกว่าเพราะนั้นเรียกอีเลเรียกนี้เลยครับคอม NC คือขั้วนี้และ NO com NC NO com NC NO NC NO com com NC NO นะครับ NO NC com เห็นไหมครับให้มันฝังเข้าไปในหัว contact มันมีอยู่แค่นี้ครับหลักการ contact มันไปไหนต่อไม่ได้อยู่ตรงกลางมันก็คงไม่ต่อ ไอ้หน้าไหว้หลังหลอกอย่างที่คำอาจารย์หอมจันทร์แก้วกาสีแห่งวิไลการอาชีพนครปฐมท่านบอกว่าไอ้รีเลย์หน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยมันเป็นรีเลย์ common ที่มีทั้ง NC และ NO อันนี้หน้าไหว้พอดูดปุ๊บมันไหว้ปั๊บพอมันปล่อยปุ๊บมันต่ออันนี้เขาเรียกหน้าไหว้หลังหลอกนะครับ ก็เป็นเรียกตลกตลกไป อ่ะ com NC NO จำไว้ว่าถ้ายังไม่ป้อนไฟเข้าไปในขดลวดหรือที่ครูเรียกว่าคอยครูอยู่คำว่าคอยนะครับ คอย คอยนะครับคอยจอรอคอยคอยคือขดลวดครูใช้คำว่าคอยนะครับเข้าใจตรงกันคอยคอยเป็นไงวัดคอยดูหรือยังนะครับไม่ใช่คอยจุดระเบิดนะถ้าคอยจุดระเบิดจะพูดว่าคอยจุดระเบิดคอยคือขดลวดในรีเลย์ในที่นี้ครับวัดดูขดลวดวัดดูคอยหรือยังครูใช้คำว่าคอยเรียกสั้นกว่าขดลวด นะครับ ตัวคอยเนี่ยถ้าเราป้อนไฟปุ๊บจะเกิดสนามแม่เหล็กเกิดสนามแม่เหล็กปุ๊บดูดให้ หน้า contact ดิ้นไปดิ้นมานะครับเดี๋ยวนะครับเอาละครูเริ่มป้อนให้เลยดูครูป้อนไฟไปแล้วนะครับ เดี๋ยว ย้ายตัวนี้ไปก่อนเอาไปชิดชิดริมอย่ามายุ่งกับเขา โอเคดูนะครับ ปึ๊บ มันไม่หมุนทางดีเอาพลิก พลิกดีกว่าปั๊บ ดูนะครับ เดี๋ยวครูปุ๊บต่อวงจรนะ ครูก็ต่อวงจรให้ครบ ปะโอเค จากนั้นดูนะครับว่าป้อนไฟครบวงจรหรือยังเวลาไล่ไฟอย่างที่อาจารย์สุขสันต์บอกนะครับเวลาไล่เห็นไหมฮะไล่จากบวกไปลบผ่านฟิวส์ไว้ตัวหนึ่งในวงจรเห็นไหมครับต่อไป แล้วก็วิ่งไปครับ วิ่งไป มาเข้ากดลวดรอที่จะลงกาวอยู่แล้วแต่ไฟยังไม่มากดปุ๊บปรับกดปุ๊บเห็นไหมฮะปุ๊บหน้า contact com เนี่ยมันเคยต่อกับ NC อยู่มันก็มาต่อกับ NO เมื่อเราปิดปั๊บเดี๋ยวครูขยายขยาย ขยายเห็นไหมครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวิตช์ไม่เกี่ยวนะสวิตช์คุมดูนะครับว่ามันทำงานยังไงเมื่อปล่อยไฟเข้ามาในขดลวดครบวงจรตามวงจรเนี้ยนะครับเนี่ยเมื่อเราปล่อยไฟไล่จากบวกมามันมารอมันไปไหนไม่ได้แล้วนะมาวิ่งผ่านขดลวดรอครบวงจร เมื่อกดปั๊บดูหน้า contact ที่มันเปลี่ยนไปนะครับไอตัวนี้โอ้ยลกตานะครับอย่ามาดูมันเดี๋ยวกูย้ายหนีกัน ไปไกลๆไปไกลๆอย่ามายุ่งเขาอย่ามายุ่งเขาไปไกลไปไกล ไปไกล เอาแค่ที่เขามี นี่ อ่ะพอละใหญ่พอละ ใหญ่พอแล้วอ่ะมาดูนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ปั๊บดูหน้า contact นะตอนนี้ COM ต่อกับอะไร NC กดสวิตช์ปั๊บนะครับ กดปุ๊บ มีการควบคุมแล้ว คอย ทำงานดูดให้ COM มาต่อกับ NO นี้ NC เห็นไหมครับ ในทางกลับกันเมื่อเราปล่อยปั๊บ ปับปั๊บปับปั๊บปับปั๊บปับเห็นไหมครับปั๊บเห็นไหมเอ๊ะทำไมต้องเอาหน้า COM มาต่อกับ NC ไว้เดี๋ยวเราจะรู้ว่าวงจรที่ใช้ควบคุมพวกนี้มันมีนะฮะพวกควบคุมพัดลมโดยเฉพาะเครื่องยนต์ 1NZ เนี่ยมันทำให้มอเตอร์หมุน แบบ speed low speed high มันต้องใช้หน้าตานี้ไอ้ที่มันใช้หน้า NC เนี่ยมีน้อยในรถยนต์เรามีน้อยนะครับแต่มันก็มีแต่ประมาณ 90% เนี่ยมันจะเป็น NO หมดคือป้อนไฟแล้วถึงดูดอย่างเงี้ย นะครับก็จะเป็นรีเลย์อีกชนิดหนึ่งคือรีเลย์แบบนี้นะครับ คือมีหน้า contact เดียวนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือแบบ NO อย่างเดียวไม่มี NC นะครับ ถ้าเป็นหน้าหลาย contact ก็จะมี NC เข้ามาเกี่ยวข้องส่วนมากจะเป็นแบบนี้ครับรีเลย์4ขั้วบางตัว5ขั้วก็เป็นชนิดเดียวกันนะครับรีเลย์ตลาดเนี่ย5ขั้วเนี่ยมันมีวิธีการวัดอยู่อย่าไปดูขั้วมันเหมือนกันแล้วเสียบได้เลยนะนักเรียนต้องวัดโครงสร้างในหน่วยการวัดโครงสร้างแต่วันนี้ครูจะให้เราเข้าใจและสามารถออกแบบวงจรได้เลยว่าจะคุมอะไรมันยังไงโดยเอาหลักการนี้ไปออกแบบวงจรเอง เดินวงจรใหม่ต่อไฟมันกินกระแสเท่าไหร่ควรจะใช้เท่าไหร่ นะครับ มันสามารถเอาวงจรไปควบคุมอะไรต่างๆนานาเปลี่ยนลบเป็นบวกเปลี่ยนบวกเป็นลบแม่เดี๋ยวคอยรู้ว่ามันจะละเอียดแค่ไหนครูพยายามจะอธิบายให้เราเข้าใจช้าๆนะครับ อ่ะดูนะครับเมื่อขยายมาดูเอาใหม่ นะครับ คอม N C N O คอม N C N O รู้แล้วนะฮะว่า N C N O คืออะไร N C นะครับก็คือเรายังไม่ป้อนไฟเห็นไหมฮะเรายังไม่ปล่อยไฟเข้าไปในขดลวดเลยนะครับในคอยมันเนี่ย คอมมันจะต่อกับ NC อยู่แต่เมื่อไหร่ป้อนปั๊บมันดีดหนีเลยคอมมาต่อกับ NO ส่วนมากรีเลย์จะมีแค่ นี้เยอะๆนะฮะในรถยนต์เราตัว NC เนี่ยมีน้อยอย่างที่ครูบอกอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาครูยกตัวอย่างครูก็จะยกตัวอย่างในหลักการทำงานของตัว normal open หรือ NO นะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอามาหนึ่งอันเอามาต่อทำงานปั๊บมารีเลย์มาแล้ว การจะต่อทำงานไม่ยากครับ เอา ภาคควบคุมนะครับปั๊บ ต่อเข้าที่ขดลวด นะครับ ขดลวดต่อลงที่ กล่าวทางกระดาษ หน้าคอนแทคเอาไปใช้งานเอาไปใช้งานยังไงดูนะครับ ดูนะครับ ปั๊บ หน้า contact ไปใช้งานก็นี่ไงครับเอาหน้าของ NO ไปใช้งานเอาหน้า common มา ต่อ อย่าต่อหลังสวิตช์นะครับถ้าต่อหลังสวิตช์เมื่อไหร่หลอดติดเหมือนกันนะครับนักเรียนเอาไม่เชื่อลองดูสิครับปั๊บ นะครับเดี๋ยวครูเอาตัวนี้ลงที่ ground ไปนะครับ ครูเอาตัวนี้ลงที่ ground ไปปึ๊บ เป๊ะ เห็นไหมครับ ลักษณะนี้การต่อโยงไปโยงมาถามว่าสวยงามไหมการเขียนวงจรบางคนก็อาจจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับนักเรียน delete ออกไป delete ออกไปการเขียนวงจรนี่ขอให้รู้หลักการมัน ภาคควบคุมคอยเสร็จแล้วนะครับ พอตัวควบคุมคอยเสร็จแล้วเนี่ยครูเอามาฝั่งนี้ก็ได้ครับเพื่อความสวยงามแป๊บอันนี้ให้มันตรงกันปุ๊บ เห็นไหมครับหลอดไฟ จากนั้นครูก็โยงมาทางนี้ก็ได้ครับนักเรียน ครูก็โยงออกมาปื๊ด ลากลงกาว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 เราจำไว้ตรงกลางเนี่ยปึกนะครับ ส่วน ตัวด้านบนปื๊ดเอาไปหลังสวิตช์นะครับ ถ้าเราเอามาหน้าสวิตช์ถามว่าหลอดติดไหมติดนะครับแต่คนที่รับภาระไม่ใช่รีเลย์แล้ว มันก็ผ่านสวิตช์อยู่ดีเพราะนั้นรีเลย์มันมาทำหน้าที่แทนสวิตช์วงจรที่ถูกต้องนะครับถ้านักเรียนเอามาต่ออย่างนี้ติดไหมดูนะครับติดอ้าวครูจำลองให้ดู ดูนะครับว่าติดไหม เปิดสวิตช์หลอดติดนะครับ หลอดติดนะครับ แต่ทีนี้แทนที่มันจะมาให้รีเลย์ทำงานมันกลับกลายเป็นปล่อยไฟตรงมาวิ่งผ่านเข้าที่หลอด เด็กนักเรียนอ่ะชอบต่อผิดบ่อยในเวลาตรวจครูต้องตรวจวงจรให้ดีเพราะเวลากดสวิตช์ยังไงหลอดมันก็ติดเราไม่ได้ดูปลายทางเราดูว่าต่อถูกต้องหรือเปล่าแบบนี้ก็ติดไม่ช็อตนะครับแต่มันผิดตรงที่ว่าตัวที่รับภาระกลายเป็นสวิตช์เหมือนเดิม นะครับเพราะว่าไฟมันผ่านมามันเข้าทั้งรีเลย์เข้าทั้งหลอดเพราะฉะนั้นการต่อที่ถูกต้องนะครับและต้องต่อแบบนี้ด้วยคือให้ต่อก่อนที่จะสวิตช์เข้าสวิตช์มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือนะครับปล่อยไฟเอามาคุม ตัวนี้ เห็นไหมฮะตอนนี้ไฟต้องมารออยู่ที่หน้า contact ของรีเลย์ขา common อันนี้คือ NO นะครับแล้วถึงปล่อยไป วงจรแรก ในการควบคุมรีเลย์ให้ทำงาน ครูจะแยกเป็น2ภาคนะครับ ทีนี้จะได้เรียกตรงกันเพราะตำรานี้ครูสุขสันต์สอนอยู่คนเดียวดึงจากประสบการณ์มาสอนอยู่คนเดียว นะครับ วงจรแรกเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะครับเขาเรียกว่า control บวก power บวก เดี๋ยวดูในคลิปต่อไปครับ